สวัสดีครับวันนี้มาดูพระกริ่งประทานยศนะครับเป็นของอาจารย์เฉลิมชัยนะนี่มีข้างมีตัวเลขนะ สร้าง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า องค์นะครับและเป็นเนื้อเงินนะครับแบบนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะจะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับนะครับ อ่าข้างในจะมีใบเซอร์แบบนี้นะครับ นะครับ เห็นไหมจำนวนเงินสร้าง ตอนจอง สองพัน นะครับ ต่อมา ดูพระกิ่งนะเป็นพระกิ่งที่มีความสวยงามนะครับ นี่นะครับ นะ ใครมีนะครับแบบนี้ยินดีรับเช่านะตอนนี้พิมพ์ใหญ่อยู่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ เมื่อก่อน สามหมื่น กว่า สี่หมื่น นะตอนนี้ลงมานะครับ สองหมื่น กว่าบาทยินดีรับเช่านะส่วนเนื้อนวะกับเนื้อ เงินเล็กนะครับก็รับเช่า เท่าๆกันพอๆกันนะหมื่นกว่าบาทนะครับตอนนี้นะครับ ในราคาก็ตามสภาวะความนิยมนะ นะครับก็จะมีสร้างนวะนี้แจกตำรวจนะครับก็จะเช่าได้จากตำรวจทางภาคเหนือนะภาคห้านะครับ ส่วนเนื้อเงินเนี่ยเปิดให้จองทั่วไปนะแล้วก็มีเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำหลักแสนนะครับนะครับ อันนี้เนื้อเงินนะใครมีนะยินดีรับเช่านะครับเผื่อใครจองไว้นะตอนนั้น สองพัน นะตอนนี้ สองหมื่น กว่านะครับยินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาดูได้นะครับที่ Line id s i G U N C M นะ S I G U N C M แต่ว่าอุปกรณ์ต้องครบนะครับในราคา สองหมื่น กว่าถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งหายนี่ราคาตกเยอะนะครับนะครับถ้าเล่นพระของอาจารย์เฉลิมชัยต้อง อุปกรณ์ครบนะครับขอบคุณครับ